สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Lifestyle Channel by Yamaha รายการที่เจาะลึกถึงความเคลื่อนไหวของผู้นำเทรนด์ใหม่ ในโลกแห่งความสร้างสรรค์และแตกต่างของวงการรถมอเตอร์ไซค์ สัปดาห์นี้นะคะ เรากำลังเรียกร้องสิทธิเอ้ยไม่ใช่ เรากำลังจะ <laughs> ให้ความสำคัญกับสิทธิประโยชน์ที่คุณผู้ใช้รถจักรยานยนต์ yamaha นั้นต้องทราบ และเป็นเรื่องที่สำคัญกระชับอย่างแน่นอน เพราะวันนี้เราอยู่กับอาจารย์เก่ง
ครับ
แต่ก่อนอื่น
ครับ
ต้องไปชมไฮไลท์รายการได้ก่อนณปัดนี้ค่ะ สิทธิประโยชน์ที่ผู้ใช้รถจักรยานยนต์ yamaha ทุกรุ่นต้องทราบ และที่สำคัญต้องใช้ แล้วทำไมเราถึงต้องใช้สิทธิ์เหล่านี้ ไม่จำกัดกิโลของ yamaha ฟินนั้น บอกได้เลยว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง อยากให้คุณผู้ชมนะคะ ตระหนักถึงเรื่องนี้ คุณผู้ชมจะได้รับสิทธิ์
สวัสดีครับเบบี
ช่วงนี้ผมจะมาตอบคำถามที่มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาถึง Yamaha X-Max